ดีครับพ่อแม่พี่น้องและแกเพื่อนๆทุกคนนะครับ เด้อมาพ้อกันอีกแล้วทั้งช่องวิมลเพื่อนคุณทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อมากับสาธิตตายสูงพี่น้องมาเปิดราคาควายให้เกษตรกรพี่น้อง อยู่บ้านอ่างมาสิสาธิตสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสักก่อน
สวัสดีครับผมน้องครับผมไอ้สาธิตอาสุขนะครับเริ่มมื้อนี้ผมก็สิมาเปิด
ราคาควายงาม
ราคาควายงามให้ เกษตรกรมันครับอยู่ฟาร์มพร้อมครับ
อยู่ฟาร์มพี่น้องเป็นควายฟาร์ม เป็นควายดอนแม่ลูกพี่น้อง มันลูกจักตัวหรอควายตัวนี้
ควายลูก3ตัวครับ
ลูก3ตัวพี่น้องความสูง
138บวก
138บวกพี่น้อง
37 38นะบ่ได้วัดจะเทื่อแต่ว่ามันใหญ่ครับ
เป็นควายเผือกเนาะ
ลูกเพิ่มโชคซีพีครับ
โอ้พอของแม่มันนี่เนาะ
ครับแม่มันนี่เป็นลูกเพิ่มโชคซีพี
เพิ่มโชคที่ซีพีพี่น้องบ้านนี้ลูกมันเด้อบ้านนี้
สมดาวเหนือครับ
ลูกชายหรือลูกแม่ลูกตัวเมียเนาะ
ครับ
ลูกตัวเมีย
ครับตัวนี้สมได้ลูก3ตัวแล้วได้แต่ตัวแม่ครับ
เป็นลูก เป็นลูกดาวเหนือ อันนี้ลูกสามแล้วเด้อแม่นี่เนาะ
ครับได้ตัวแม่มัดเลย
อันนี้พ่อเพิ่นบ่นี่นี่พี่น้อง
สมดาวเหนือ
นี่พี่น้องพ่อ
ครับ
พ่อตัวน้อยพี่น้องพ่อตัวน้อยเนี่ย
ดาวเหนือครับ
เป็นดาวเหนือ แต่ว่าแม่มันก็ท้องว่างเพราะลูกยังน้อยอยู่หั่นได้สมหรอกเนาะ
ห้อยหอกก็คลอด
เขาก็คลอดได้หั่นเดือนหนึง
ได้10กว่ามื้อ
10มื้อพี่น้องมื้อพุ่นน่ะ
บ่มีตำหนิลูก
แม่ก็บ่มีตำหนิหยังเนาะ
ครับ
ราคาเฮาสิเปิดไว้เท่าใดบาทนี่
250,000ครับลดได้
250,000ยังต่อรองได้เนาะ
ครับได้แต่ตัวแม่ได้ตัวนี้
ได้ลูกมา3ตัวแล้วได้ตัวแม่เบิด
ครับ
เปิดไว้
9
250,000
250,000พี่น้องแม่กับลูกยังต่อรองได้
ได้ห้องก็ได้10กว่ามื้อยังบ่ได้ส่งเลย
เอาเบอร์โทรซะก่อนมันสิลืมเบอร์โทรไว้ก่อน
084
084
534
534
4255
4255
ครับ
ฟาร์ม
มนูนมะนาวฟาร์ม
มนูนมะนาวฟาร์มนะพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจเห็นแล้วก็อยากได้หรือว่าโทรมาสอบถามราคาพี่น้องโทรมาเบอร์นี้นะพี่น้อง
ครับอ้างง่ายครับเลี้ยงง่ายตัวนี้
เลี้ยงง่ายอยู่แล้วเพิ่นยังมีอีกพี่น้อง ยังมีอีกอยู่ ไปมาเอานี่ไปไว้สักก่อน สำหรับแม่นี่พี่น้องแม่ลูกนี่ นี่พี่น้องลูกดาวเหนือ เป็นควายเผือกพี่น้อง มาพี่น้องมาอีกแม่หนึ่งพี่น้องเป็นแม่สาว สาวน้อยพี่น้องนี่สาวใหม่ๆเลยแหละอายุจักเดือนแล้วนี่
ควาย2 ปีกว่าครับ
ควาย2 ปีเนาะ
ครับสูง ผมจะมายืนบนรถจอบนเท่าไหร่แต่ว่าตะก้อน 145
ควาย2 ปีพี่น้อง
ก็ตีได้ดอกครับร้อย
145เนาะ
ครับตะก้อนนี่ได้เดี๋ยวนี้ก็
หันเฮา เวลาเฮามาซื้อมาขายก็จะวัดใหม่เนาะ มาหันผู้ใดสนใจก็มา
ครับร้อยขันต่ำ145แล้วครับ
145เพิ่นว่าเพิ่นเคยวัดไว้อยู่ แต่ว่า
145ขั้นต่ำ
มันนั่นใหญ่ขึ้นเรื่อยมันก็สิสูงขึ้นเรื่อยพี่น้อง
ท้องได้4 เดือนแล้ว
สมไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ผมนะครับ
ผ่านแล้วครับตรวจแล้ว
นี่ครับไป
สมพานเรียบร้อยตรวจท้องเรียบร้อยพี่น้อง สร้างอุดรพี่น้องสร้างอุดร สมได้จักเดือนก็
4 เดือนแล้วครับ
ได้4 เดือนแล้วครับ
4 เดือนแล้วพี่น้อง4 เดือนแล้ว
ง่ายควายตัวนี้ควายอุทัยได้แม่มัน
นี่ตั้งแต่วันที่1 พฤศจิกาพี่น้อง สมไว้64ใหญ่พี่น้องใหญ่ตัวนี้ใหญ่
ตัวนี้ควายอุทัยได้ซื้อมาตัว
ควายอุทัยบ่สายมัน
ครับซื้อมาแต่อุทัยควายตัวนี้
โอ้พ่อมันน่ะหูจักพ่อแม่มันอยู่เนาะ
ครับซื้อดาวซีพีซื้อเขามาเขาว่าลูกดาวซีพี
พ่อโอ้ดาวซีพี่พี่น้อง
ครับซื้อมาแต่อุทัยควายตัวนี้
ตาแต้มแก้มจ้ำพี่น้อง
เอาใส่มันสูงเลยมัก
มันเด่นหมองไหนควายตัวนี้เด่นหมองเด่นเฮานี่
มันสูงครับควาย
โอ้เด่นด้วยความสูง
2 ปีกว่าสูง
ควาย2 ปีสูง145เนาะ
น่าจะขั้นต่ำนะครับ
ขั้นต่ำลำโต
เอาเจ้ายืนมาดูสาธิต
ก็ใหญ่เนาะ
เงาครับ
ยาวลำโตชิงยาวดีเอิกมักเผา
เท่าไหร่มึงดูเจ้าสูงเท่าไหร่
ว่ามัน สีได้
เนาะได้ยินบ่สาธิตสูงสาธิตสูง155
อยู่ไปร้อย ห้าร้อยห้าสิบห้า
พี่น้องเล็บกับพานพี่น้องเล็บงาม
เล็บงามครับเล็บม้า
เล็บงาม เอิกมักเผาข้ออ่องเนาะ
ครับ
ผม
ตาแต้มแจ่มจ้ำพี่น้องเบิ้งท้าย
เงาลำตัว
มาพี่น้องพาเบิ้งท้ายมัน ท้ายก็ใหญ่ดีอยู่พี่น้อง
สายพัฒนาตัวนี้เลี้ยงตัวเดียวก็คุ้มครับตัวนี้
ท้ายบ่แม่นยางตัดเนาะท้ายมัน
ครับ
นั่นอยู่
ใช่
แม่สาวแม่สาว
ท้ายงามอยู่เนาะ แม่สาวพี่น้องบาทนี้ราคาเด้บาทนี้
300,000ครับลดได้ครับ
โอ้ราคา300,000พี่น้องเพิ่น ห้องไว้300,000
สูง 145บวก
ก็ยังต่อได้อีกเพิ่นยังลดได้อยู่เพิ่นว่ามาต่อมาคุยกันพี่น้องคุยกันอยู่ฟาร์ม
ครับมัก
มาหาเพิ่นเลยพี่น้องเบอร์โทรที่เมื่อกี้นี่แหละพี่น้อง โทรมาต่อรองกับเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแม่นี่ห้องไว้30คือ300,000พี่น้อง แล้วยังอีกแม่นึงพี่น้องเดี๋ยวพุ่นเพิ่นจะเอามาไหม
ยา
มาบาดนี้เอาแม่ไปไว้สักก่อน
สูงครับตัวนี้น่าจะได้150เลี้ยงต่อไปตัวเดียวก็คุ้มครับนี่
นี่พี่น้อง
ได้ร้อย
เนาะ งามพี่น้องใหญ่งามดี
สายพัฒนาเราตัวนี้
สายพัฒนา
150 กันได้
ตรงนี้หนามันพี่น้อง
ไม่ได้ก็ได้ มันไปไล่ซื้อแม่เลย
พิกัดฟาร์มเพิ่นอยู่บ้านอ่างเด้อพี่น้องเด้อสนใจก็พากันโทรมาพี่น้องโทรมาสอบถาม มะนูนมะนาวฟาร์ม
มาได้
มาพี่น้องมา แม่นี่เป็นสายดาวเหนือบ่
ครับดาวเหนือผมมีตำนี้ครับง่ายครับตัวนี้
ดาวเหนือพี่น้องเอาเสื้อให้ละมันยังแจ้งดีนี่พี่น้อง ดาวเหนือตัวนี้สายดาวเหนือเพิ่นว่า
ของแท้ครับ
ของแท้
หัวเขาสิใหญ่
โอ้ดาวเหนือสังเกตหัวเนาะ
หัวครับหัว
หัวใหญ่
ถ้าหัวน้อยนะบ่แม่นดาวเหนือ
หัวใหญ่หูใหญ่
ครับเขาน้อย
หาง ยาวหางเงา
ครับกกหางใหญ่ครับเจ้าเนื้อ
กกหางใหญ่หางดก
ครับ สายเพชรอุดรสายดาวเหนือ
โอ้ดาวเหนือพี่น้องนี่ อายุมันเท่าไหร่มาแล้วนี่
8 เดือนมาหรือ9 เดือน
โอ้8 เดือนพี่น้อง
เก้าเก้าเก้า
9 เดือน
เก้าเดือนครับ
นี่บ่ใบมันพอมันเนาะ
นี
ครับ
่
นี่พี่น้องนี่พ่อมันดาวเหนือพี่น้องนี่ดาวเหนือ
พอมัน
นี่ละพ่อเพิ่นนี่พี่น้องพ่อตัวนี้แหละ
ครับพ่อตัวนี้น่ะ หัวเขาสิใหญ่ครับ
แข้งขาแข้งขาโอ
หัวกะโหลกเขาสิให้ญ่
กะโหลกใหญ่
ใหญ่ก็ทั่วไปเขาสิน้อย
ดาวเหนือพี่น้องงาม มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งเอาเด้อ อันผู้ใดต้องการมาเบิ่งเอา
ใบหูเขาก็สิใหญ่ครับ
ใบหูใหญ่
ครับ หัวก็ใหญ่
ของ
ถ้าดาวเหนือแท้นะ
ดาวเหนือต้องเป็นจังซี่เนาะ
ครับ
สูงหลายไปเลยนี่ฮะ
นั่นผมบ่ได้วัดมันก็
เม็ดกาสายตา
ตลับเม็ดบ่มี
เม็ดเท่าไหร่ กา
มันก็สิเกือบ
เม็ดสาม
น่าจะได้ 130ได้อยู่บ่
30บ่ 130เนาะ
130
ครับ
130พี่น้อง
บ่ได้วัดจักเทื่อ
มันกาเอาพี่น้อง
แต่ว่าเพียงเอวนะได้ว่าย้าย 130
แข้งขาเล็บมันก็ดีพี่น้อง เล็บก็ดีอยู่ เบื้องหางพี่น้องเบื้องหาง
ครับฟุกห่างไงเจ้าเนื้อครับตัวนี้
หางดกพี่น้อง
ครับ
หางดกหางยาว ราคาเฮาอยู่เท่าใดบาทนี่
ตัวนี้300,000ครับ
300,000พี่น้อง 300,000 ราคาอยู่ 300,000ก็ยังต่อรองได้เนาะ
ครับแต่ว่าก็ลดได้ครับ ครับ
เนี่ยต่อรองเลยครับ
แม่เขาใหญ่ได้ตัวนี้
โอ้แม่ใหญ่
สาม
มีใบมีหลอดเรียบร้อยมีพอมีใบเกิดพี่น้องข้อตันจือเนาะ
พ่อเขาครับพ่อเขา ครับหัวก็ใหญ่
ราคา300,000
แต่ว่าก็ลดได้อยู่ครับ
ยังลดได้ยังคุยกันได้เนาะ
ครับ ครับครับลดได้
ก็จังมาโทรสอบถามมาโทรมาคุยกันนะพี่น้องเด้อ มีอีกบ่บ้านนี่
นี่ครับผม
เอาบักเถิกเนาะ
ตัวนั้นแม่เขาสายเพชรอุดรพ่อเพิ่มโชคซีพี
นี่พี่น้องตัวนี้300,000มาพี่น้องมาเป็นกล้วยผูบาทนี่
ง่ายๆตัวนั้น
มีแต่ตัวงามพี่น้องของเพิ่นที่ฟาร์มเพิ่นมีตัวงาม ผู้ใดสนใจก็มาพี่น้อง มาส้มมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวนี้ สายเขาครับสายเขาใหญ่
โอ้เขาใหญ่
ใกล้ปี3 เดือนตัวนี้
ปี 3 เดือน
ลูกเพิ่มโชคซีพี
ลูกเพิ่มโศกซี่พี่น้อง
พ่อสายดาวสายเพชรอุดรครับ
แข้งขาใหญ่เนาะ
ครับ
หางพี่น้องเบิ่งสังเกตหาง
หางงามครับหาง
ระวังมันเหยียบหลังตีนเด้อสาธิต หางลากอินนองพี่น้อง
นี่ครับว่าตัวนี้
ไข่สองหน่วยบ่ทอกันแต่ว่าเป็นแนวนี้หรือไข่อันนี้บ่
สายเพชรอุดรเป็นนี้ครับ
โอ้สายเพชรเป็นไข่แบบนี้เพิ่นว่า
ครับ
มีใบบ่นี่
ตัวนี้พ่อมันนั่นเป็นลูกเพชรอุดร
โอ้พ่อเป็นเพชรอุดรเลยพ่อของพ่อ
พ่อตัวนี้เป็นสายเพชรอุดรครับเป็นลูกเพชรอุดรนะครับ
โอ้เป็นสายเพชรอุดร
แต่ว่าแม่มันเป็นเพิ่มโชคซีพีครับ
โอ้ กระโหนกหัวใหญ่เนาะกระบาลหัวใหญ่
ครับง่ายครับง่าย
ควายจักปีแล้วนี่
ปี3 เดือนครับ
ปี3 เดือนพี่น้อง
จะย่าง4 เดือนแล้วล่ะ3 เดือนจะย่าง4 แล้ว
เบิ่งพี่น้องเบิ่งแข้งขาเบิ่งเล็บมัน เป็นควายผูเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ควายผู ราคาเขาเปิดไว้
300,000ครับ
300,000พี่น้อง
ครับแต่ว่าต่อรองได้ถ้าอยากได้คุยกันคุยได้ครับ
300,000 นี่ก็ยังคุยกันได้เนาะ คุยได้พี่น้องคุยได้ เป็นควายสายไผสายพัฒนาเบิดพี่น้องที่เอามาเปิดมื้อนี้ราคามื้อนี้
ครับ ตัวนี้สายเจ้าเนื้อครับนี่สายเพชรอุดรตัวนี้
เจ้าเนื้อ อันผู้ใดสนใจก็โทรเด้อพี่น้องเด้อโทรมาคุยโลคุยเพิ่นกับเพิ่นเบิ่งมาต่อรองเพิ่น ราคา มาต่อรองกันอยู่ฟาร์มรถพี่น้องฟาร์มอยู่บ้านอ่าง บ้านอ่างพี่น้องโทรหารถแล้วก็โทรถามทางมาเด้อพี่น้องเด้อ มีอยู่3-4ตัวเพิ่นเปิดไปนี่พี่น้อง ท่านสนใจก็มา ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับเด้อคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ